สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่องทุบครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่องทุบครับผม วันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเป็นเลขกลุ่มที่น่าจะนอกกระแสนะเพราะมีเลข0อยู่ด้วยนะครับก็คือ5502นะครับ5502ครูเอกตั้งชื่อว่า <coughs> เข้าถึงอย่างมีระบบ มันเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปก่อนเลยนะครับกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขกลุ่มที่ น่าจะคนเห็นปุ๊บก็จะยี้เลยนะมันเลขนี้ไม่ได้อยู่ในแนวกระแสเบอร์มงคลนะอะไรเงี้ยก็คือคู่แรก55อันนี้มงคลแน่นอนนะครับแล้วก็0550แล้วก็0220 0220เนี่ย จุดที่โดนโจมตีหนักๆก็คือเรื่องของความใจอ่อนโลเลอะไรพวกนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเจาะตามตำแหน่งแบบครูเอกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอพูดถึงด้านหลัง4ตัวหลังก่อนละกันนะครับด้านหลังท้ายนะครับลงท้ายเลข2ครับ ลงท้ายเลข2จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าในชั้นเรียนจะทราบดีว่าครูเอกจะมองว่าเลข2ไม่ได้ใจอ่อนกับ ทุกคนเขาจะใจอ่อนกับคนที่เขาเปิดใจเท่านั้นถ้าเกิดจะมีปัญหาเรื่องของความใจอ่อนนะและหลายครั้งที่ได้สนทนากันใน คนในวงการนะครับที่อยู่ในวงการเบอร์นะครับ ก็จริงๆเราได้ความรู้จากการที่อยู่ในวงการนี่แหละเวลาเขาก็จะไปแชร์ความรู้กันสมัยนี้เนาะมันจะมีห้องมีแชทมีอะไรหรือไม่ก็เราอยากจะรู้จักใครอะไรเงี้ยเขาก็จะทักมาถามเราว่าเราอยู่มานานอะไรเงี้ยเราก็คุยกันปรึกษากัน หลายครั้งที่ผมเจอคำถามนี้คือทำไมคนใช้เลข2จริงๆอ่ะ ถึงไม่ได้ใจอ่อนเลย เนี่ยจุดเนี้ยที่ทำให้ผม ได้รับฟังมากนะครับแล้วก็แต่สิ่งที่ผมมองนะในชั้นเรียนที่ถามไปเลข2เนี่ยอย่างแรกที่ทำยังไงก็ได้ผมก็เลยมองกลับว่าทำยังไงก็ได้ให้เรามองนี่ว่าเลข2ทำไงถึงจะไม่อ่อน อย่างแรกที่ผมมองก็คือ1เลข2คือ ธาตุดิน ในแบบไทยนะธาตุดิน แล้วธาตุดินเนี่ยมันเป็นธาตุที่หนักแน่นที่สุดละในบรรดาธาตุดินน้ำลมไฟอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมความหนักแน่นในตัวของเขาเองอ่ะในธาตุของเขาเองก็คือมันเป็นดินนะมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้วมันสามารถ เหยียบก็ได้ อะไรนึกออกใช่ไหม มันมีความมั่นคงในตัวเองสูงอ่ะ ก็อันดับหนึ่งก็ต้องเป็นเลข5มันมี2เลข5กับ2อันดับ2ก็ต้องเป็นเลข2เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอ่ะถ้ามีความมั่นคงแสดงว่าเลข2ก็เหมือนความมั่นคงแต่ ถ้าเปรียบ2เลขนี้นะเป็นชายหญิง5เนี่ยผมให้ผู้ชาย2เนี่ยผมให้ผู้หญิง แต่ว่าทั้งคู่มีความ หนักแน่นเด็ดขาดไม่คือสมมติเป็นพ่อกับแม่นึกออกใช่ไหม5ก็เป็นพ่อ2ก็เป็นแม่ แต่ถ้าถามว่า2คนเนี่ยเขาจะดูแลปกปักรักษาหรือว่าเอาใจใส่ใครก็ต้องเป็น ลูกของเขา ถ้าเป็นคนอื่นนะ มันจะไม่ได้ให้นึกถึงภาพพ่อกับแม่เอาแบบปกตินะครับ ถ้าเกิดว่ามีลูกแล้วถ้าเกิดว่าลูกตัวเองทำผิด อาจจะด้วย สาเหตุใดก็ตาม คนเป็นพ่อเนี่ยเขาจะไม่ได้เอาแบบดีๆนะครับคนเป็นพ่อเนี่ย ด้วยหลักของเหตุและผลของความเป็นผู้นำเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า ถามที่มาที่ไปก่อนเขาจะไม่อิงลูกเขา 100% แล้วเขาก็จะไม่ได้อิงฝั่งตรงข้าม 100% เขาต้องหาเหตุผลก่อน เอาให้เข้าสู่ตัวเลขนะส่วนถ้าเป็นเลข2เนี่ยอย่างน้อยอิงทางลูกก่อน เพราะเป็นลูกไงเป็นลูกตัวเองเราเลี้ยงมากับมือนะ ความเป็นแม่จะเป็นแบบนั้นคือ protect ลูกตัวเองก่อนนั่นแหละที่สำหรับผมเลยมองว่าที่มาของความ บางทีไปเจอแล้วไม่ใจอ่อนเขาจะใจอ่อนหรือว่าจะแบบจะเอียงอ่ะมันจะเอียงไปทางที่คนที่เขารู้จักถ้าเขาไม่รู้จักก็ไม่จำเป็นต้องเอียง หรือว่าไม่ต้องเป็นต้องไปใจอ่อนทุกคนบางคนน่ะ ถูก บอกมาว่าเลข2เนี่ยถ้าใช้แล้วจะใจอ่อนกับทุกคนเลยนะอันนี้ไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่แน่ๆแต่ถามว่าถ้าเลข2เนี่ยจุดเด่นก็คือถ้าจะใจแข็งก็แข็งก็อ่อนก็อ่อนกับคนรู้จักเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังคนใกล้ชิดเรื่องของความใจอ่อน ประมาณนั้นคนใกล้ชิดหรือคนที่คุณเปิดใจ แล้วจุดอ่อนของคุณก็คืออย่าเปิดใจแล้วกันถ้าเปิดเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นประมาณนั้นนะครับ นี่คือจุด ที่นำมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ด้านเด่นด้านอื่นๆแล้วกันพูดถึงด้านเด่นด้านอื่นก็จะเป็นคนที่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเลข2ท้ายก็คือเขาเป็นคนที่เข้าใจคนง่าย เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเวลาฟังใครเนี่ยเขาจะรับฟังก่อน พิจารณาว่าความรู้สึกของคนคนนั้นว่าเป็นยังไง และเวลาที่เขาตัดสินเขาจะไม่ได้ตัดสินเหมือนเลข5นะถึงจะเป็นธาตุเดียวกันเลข5เขาจะตัดสินด้วยเหตุและผลไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครแต่เลข2ตัดสินด้วยความ เขาเรียกว่า ความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจคนนั้นนะว่าสถานการณ์นั้นเป็นยังไง สมมุติว่าทำผิดก็จริงแต่เนื่องจากว่าไม่มีจะกินเลยต้องไปขโมยของอะไรพวกนี้ คือผิดก็รับไปเขาจะมีความรู้สึกเวลาที่เขาจะถ่ายทอดอะไรความผิดคุณก็รับไปนะแต่เห็นใจนะเห็นใจว่าที่มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารับโทษรับอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวมาติดต่อมาอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปทำงานเดี๋ยวผมพามาฝึกงานเพื่อจะได้มีอาชีพอะไรเงี้ย เลข2จะเป็นประมาณนี้ นึกภาพออกใช่ไหมนี่แหละความเป็นเลข2จะเป็นคน ใจดี กับเหตุที่เต็มไปเปิดใจแต่ใจดีใจจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นการตัดสินใจอะไรต้องเข้าใจแล้วก็เข้าถึงใจผู้คน เป็นคนเห็นใจนะแต่ไม่ได้ใจอ่อนกับทุกคนอย่างที่ผมประสานไปพูดไปเรื่องแรกอะนำมาประสานกันดู นะครับเห็นใจนะ ถ้าไม่เปิดใจไม่ถือว่าเห็นไม่ถือว่าใจดีนะสำหรับผมใจอ่อนนะแต่ถ้าเปิดใจเมื่อไหร่ว่าโอเคสมมติคนนี้มีเหตุแบบนี้โฟกัสแบบนี้ประมาณนั้นก็เข้ามาโฟกัสแบบเรื่องเมื่อกี้นะครับเรื่องที่ผมบอกไปมีคนไม่ขโมยของอะไรพวกเนี้ย นึกออกใช่ไหม นั่นแหละเลข2จะประมาณนี้จะประมาณนี้ ส่วนตำแหน่งต่อมาอันนี้น่าสนใจเป็นเลข0แนวคิดเป็นเลข0คนที่มี ความเข้าอกเข้าใจผู้คนแต่แนวทางเป็นเลข0ก็คือเขารู้ทุกเรื่อง ความรู้สึกผมคือเขารู้ทุกเรื่อง ถ้าเกิดว่าเขาใส่ใจใครเท่านั้นเลย คนคนนี้เขาจะรู้ทุกเรื่องเลย นะครับข้อดีคือคุณอยากจะรู้อะไรคุณอยากจะเข้าถึงเรื่องไหนของใครเมื่อไหร่ยังไง คน02ดีมากๆเข้าอกเข้าใจสุดๆแต่ข้อด้อยคือ ก็ตามหนังสือที่คุณเห็นนั่นแหละที่หลายๆเล่มที่เขาบอกกัน หนึ่งก็คือเวลาไปเปิดใจอะไรเรื่องเมื่อไหร่นะเก็บมาคิดมาอันนั้นวงกังวลของตัวเองอ่ะ คือถ้าคุณมองเห็นว่า62ด้อยนะ42ด้อยยังไง22ที่มันมีเลขถึงจะเป็นเลขดีๆแต่มีด้านด้อย72อะไรพวกเนี้ย82 92เนี่ย เลข02เป็นหมด ในด้านด้อย มันเลยต้องระวังพึงระวังแต่ถ้าเกิดว่า สามารถคุมตัวเองได้แล้วอยู่ในเชิงบวกของเลขได้02นี่คือคนที่รู้เรื่องเก่งที่สุด เข้าใจคนที่สุด แล้วตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5ด้วย ถ้าเป็นเชิงบวกนะครับก็คือคุณเข้าใจทุกคนคุณเข้าใจทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเข้าใจ ภาวะการทุกอย่างเกี่ยวกับผู้คน แล้วคุณก็กลั่นกรองแนวคิดพวกนี้สมมุติว่าคุณเป็น HR ก็ได้ สมมติว่าคุณเป็น ทำงาน HR ทำมันเป็นฝ่ายบุคคลอะไรเงี้ย คุณเห็นคนที่เข้ามาแล้วคุณรู้ว่าคนประมาณนี้ต้องมาอยู่ตรงไหนคุณก็จะลำดับคนนี้ว่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้คนที่ส่งมาอยู่ตรงนี้คนที่ส่งเป็นนักบริหารจัดการเกี่ยวกับผู้คนได้ดี อันนี้คือข้อดี แต่ข้อด้อยคือ <coughs> ถ้าเกิดว่าเขาตัวเขาเองนะอยากให้มันเป็นยังไงอยากให้มันเป็นแบบไหน เขาจะเป็นคนที่แบบ เหมือนเก็บไว้ในใจกระวนกระวายใจว่า <coughs> ไม่ได้นะมันต้องอย่างนี้นะไม่ได้นะมันต้องอย่างนี้นะ ความรู้สึกตัวเองจะเป็นแบบอย่างนั้น <coughs> ขออภัยครับ อัดคลิปเช้า <laughs> นะครับอัดคลิปเช้าอาบน้ำเสร็จก็มาอัดเลยนะครับ มีเสมหะเล็กน้อยนะครับอ่ะนั่นแหละ502จะเป็นประมาณนี้ ความกังวลน่ะเกิดที่ตัวของเขาเอง เขากังวลวนไปวนมาว่าจะต้องยังไงอยากให้มันอย่างนั้นมันอยากให้มันอย่างนี้นี่ค่า02อยากให้มันเป็นแบบอยากจะเข้าใจทุกอย่างอยากจะเหมือนแบกอะไรไว้อะ เก็บไว้กับตัวเองอันนี้มีสิทธิ์อาจจะ เพราะว่า มันมีจุดด้อยหรือมันอยู่แถวแถวความคิดใช่ไหมแถวแถวท้ายมันเลข5เลข0เนี่ยเขาจะมีจุดด้อยเรื่องของแนวความคิดด้วย เลข2ก็จะนี่แหละพอมันมีความใจอ่อนมีความ เอ็นเอียงอะไรทั้งนิดนึงเนี่ย ให้ระวังเรื่องของ โรคสุขภาพทางจิตด้วย ตรงนี้ให้ระวังผมให้เฝ้าระวังถ้าเกิดคุมได้คือจบแต่ถ้าคุมไม่ได้มันจะมีอาการกังวลแล้วเก็บไว้ข้างใน นะครับมันจะเก็บเป็นเหมือนคน เก็บไว้แต่ไม่ถึงกับขั้นเก็บกดอะไรพวกนี้นะแต่มันจะเป็นความกังวลซึ่งมันจะทำให้แบบเวลาตัดสินใจทำอะไรถ้าเกิดว่าจังหวะคุมสติไม่ได้มันก็จะแบบ ไม่อยากทำอะไรเลยอะไรเงี้ยนึกออกไหมประมาณนั้นนะครับนี่คือ502ตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลข5ชอบทำอะไรเป็นระบบเป็นระเบียบ คือถ้าเรียงทั้งหมดนะ5502คือเป๊ะ <laughs> เป๊ะแบบไม่ได้เป๊ะแบบละเอียดยิบนะก็คือ คุณนึกภาพเวลาคนจอดถอยรถเข้าซองไหม เข้าซองที่จอดรถอะ เหมือนปุ๊บเอียงปุ๊บเอียงตามระดับปั๊บแล้วก็มีขยับปุ๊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 บมาให้แบบพอดีพอดี5502เป็นคนประมาณนี้ ทุกอย่างจะต้องมีการตรวจสอบมีลำดับมีขั้นมีตอนมีวิธีการนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบอยู่พอสมควรแต่ระเบียบนั้นยืดหยุ่นได้ไหม ถ้าเต็ม10นะความถ้าเต็ม10เรื่องของความตึงนะกลุ่มนี้ก็ น่าจะประมาณ8 8.5 ไม่ถึง9ถึง10เพราะเลข5สำหรับผมคือ มันขยับได้ ถึงจะเป็นเจ้าระเบียบก็ตามแต่มันขยับได้ถ้าเกิดว่า พอได้ ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วมันพอได้แต่ถามว่าตึงไหมก็ต้องตึงคุณก็ต้องทำตามระเบียบก่อนถ้าคุณผิดระเบียบก็ต้องมานั่งคุยกัน อะไรประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดงานอะไรที่อยากจะเข้าถึงผู้คนจัดวางรูปแบบให้มันดู สมดุลให้มันดูลงตัวเข้าที่พวกงานเอกสารพวกงานอะไรก็โอเคนะ งานที่อยู่เบื้องหลังอ่ะ เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณจะต้องทำกับใครคุณจะรู้ตัวเองแล้วว่าจะต้องทำอะไรประมาณไหนผมว่าคุณเป็นคนค่อนข้างจะระเบียบ เหมือน หรือจะเป็นคุณครูห้องสมุดก็ได้บรรณารักษ์อะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่ไม่ค่อยเจอผู้คนเท่าไหร่ แต่บรรณารักษ์ก็เป็นตำแหน่งพวกจัดหนังสือนะหรือว่าพวกเอกสารข้างหลังนะไม่ใช่แบบ front นะ บรรณารักษ์ข้างหน้านี่ front ก็เจอคนเยอะเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ายุคนี้ เด็กๆเขาเข้า <laughs> ห้องสมุดกันหรือเปล่านะถ้าใครอยากจะเรียนรู้บรรณารักษ์เป็นยังไงลองไปเข้าห้องสมุดของโรงเรียนดูนะครับอาจารย์ที่ท่านเป็นนะท่านจะตอบคำถามได้นะ อ่ะนี่คือด้านหลัง ส่วนบุคลิกหน้านี่คือ เรียบร้อยนิ่มๆไม่ค่อยพบไม่ค่อย อยากพบไม่ค่อย เจอผู้เจอคนเท่าไหร่อยู่นิ่งๆถ้าเห็นไกลๆก็จะรู้สึกว่า เหมือนคนธรรมดา นึกออกเหมือนเราเดินสวนไปสวนมาคนทั่วไปก็แต่งตัวธรรมดา เรียบร้อยปกติไม่มีอะไรเลย <laughs> นะครับแต่เนื่องจากมันมีเลขศูนย์มันจะมีความที่แบบว่าถ้าเกิดว่าตอนไหนจะต้องไปออกงานหรือต้องไปทำอะไรแบบไหนกับใครเมื่อไหร่อะไรเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อาจจะมีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรได้ ตามกาลเทศะ แต่บางทีก็ ใส่ง่ายๆจนเกินไปบางทีงานเพราะเลขศูนย์ความไม่แน่นอนอ่ะบางทีบุคลิกการแต่งตัวก็จะแบบ นั่นแหละ อะไรก็ได้ ง่ายๆแต่เขาเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบสังคมเท่าไหร่บุคลิกข้างหน้านะ อยู่เงียบๆนะครับไม่พูดไม่จา นิ่มๆนะครับ หรือแต่บางทีถ้าเกิดว่า จังหวะที่หลุดแบบหลุดอ่ะก็จะแบบ มีโวยวายอะไรบ้างแต่ถ้าสังเกตดู บางคนจะบอกอาการเหมือนคนบ้าไหมมีเลขศูนย์เนี่ย จะบอกว่าคล้ายๆ แต่ไม่ได้เป็นตลอดนะก็จะเป็น เฉพาะจังหวะที่เขา คุมตัวเองไม่อยู่พอมีเลขศูนย์ตรงบุคลิกมันจะเหมือนกับแบบอยากเขาจะทำอะไรก็ทำอ่ะแต่งยังไงก็แต่งอยากพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ยมันจะมีอาการแบบนี้แต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ถ้าภาพรวมของ5502บุคลิกทั่วไปคือเงียบๆจะมีแค่จังหวะที่แบบเลขศูนย์ปรากฏอาการก็คือมันจะอะไรก็ได้ในนั้นนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่คนพิจารณานะครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าที่ถามมาเนี่ยคงไม่ได้มีแถวหน้าๆหรอกอาจจะเป็นแถวหลังๆนะครับแต่แถวหน้าๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเงียบๆเรียบๆ55มานิ่งๆเลย พอมาศูนย์ปุ๊บชอบเก็บตัวไม่ค่อยเจอคนหรือถ้าอยากออกก็ออกเลยอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแต่ว่าเอกลักษณ์เป็นเลข2ความเป็นเลข2คือความเป็นคน เรียบร้อย อยู่กับที่อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือหน้ากับหลังนะ เรื่องเสริมเรื่องต่อมาเรื่องของการเงิน อันนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าให้ไปหานะก็หาได้โอเคครับเรื่อยๆ ตามสเต็ปเขานั่นแหละจะต้องประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เรื่องหาเต็ม10ให้สัก6แล้วกัน ก็พอได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะตั้งใจจริงๆอาจจะได้ขึ้นไป7ก็ได้ เพราะว่า0มันมีความแบบปี๊ดขึ้นไปเลยแต่ว่า5 5กับ2เนี่ยอันเนี้ยเลขคู่เนี้ย2นี่พอได้5นี่ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องคือเวลาจะหาก็จะหาเป็นแค่ต้องได้ชัวร์ๆนะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้หลากหลายมากเป็นสัก 6.5 แล้วกันเรื่องหา ส่วนเรื่องการใช้จ่าย นะครับเรื่องบริหารจัดการ เขาก็ถ้าจังหวะดีๆเขาก็ไม่ค่อยใช้นะเขาใช้เท่าที่จำเป็น แต่จังหวะพอมันมีเลขศูนย์นะแต่จังหวะไหนที่มันจะต้องจ่ายจริงๆอ่ะเขาก็จ่ายจนหมดอ่ะ แบบไม่เหลือเก็บเลย <laughs> เพราะนั้นบริหารจัดการเต็ม10ผมให้5นะครับ50 50นะครับภาพรวมก็ได้สักประมาณ 5.5 นะภาพรวมกลุ่มนี้นะให้ประมาณ 5.5 ก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับไม่ได้โดดเด่นแต่ถ้าถามว่า จังหวะที่เก็บดีไหมก็เก็บดีนะ ถ้าตั้งใจนะครับก็โอเค นะครับให้สัก 5.5 แล้วกันในภาพรวม นะ ก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่เรื่องของการเงินส่วนเรื่องของความรัก เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวนะครับไม่ค่อยยุ่งกับใคร แต่บางคนนะ สไตล์แบบไม่ชอบ สไตล์แบบเงียบๆมันต้องมีอะไรข้างในแน่ๆเอามาศึกษาแล้วต้องไปเรียนรู้ น้องเขานะอะไรอาการแบบนี้คนก็ชอบแล้วอย่าลืมนะ06กับ02เนี่ยเรื่องบุคลิกเนี่ยดูดี ฝังในนะความรู้สึกผมอะ ดูดีฝังในผมเคยมีคนที่ใช้เลขเนี้ย แล้วมีการมาถามคำปรึกษาอะไรเงี้ย เขาเป็นคนแบบ เขาเป็นคนเป็นผู้ชายนะครับมาถามแล้วเขาใช้เลขเนี้ยเขาบอกเขาเป็นคนนิ่มๆเป็นคนนิ่มๆเป็นคนพูดเบาๆอ่ะ แต่220เนี่ยเขาอยู่แถวกลางๆอาจจะไม่ได้ตรงตำแหน่งข้างในเป็นกลาง20เนี่ยนิ่มๆแต่กลายเป็นแบบ ผู้หญิงกลับชอบ แล้วตัวเขาเองมีปัญหาเรื่องของนี้ ตัวเขามีปัญหาเรื่องของ คือแบบเขาเป็นคนปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น กลายเป็นตัวเองกลายเป็นแบบมีบ้านเล็กอะ ไปโดยแบบไม่รู้ตัว <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัวแต่จริงๆมันก็รู้ตัวแหละแต่อาจจะแบบว่าเขาไม่รู้ตัว อาจจะเพราะแบบพอเปิดใจนะพอเป็น02พอเปิดใจก็เลยแบบเลยทำเลยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยความรักเพราะฉะนั้นต้องระวังนะแต่บุคลิกอะมันดูดึงดูดแบบแปลกๆอะ02เนี่ยผมเคยเห็นนะผมเคยสัมภาษณ์โดยตรงนะครับ มันเป็นบุคลิกแบบแปลกๆที่ผู้หญิงเห็นปุ๊บ เหมือนเดาไม่ถูกมีความอ่อนโยนแบบแปลกๆอย่างนี้แล้วกันแบบเอ๊ะ น่าสงสัยน่าชวนหลงไหลอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ แต่ที่ผมเตือนตลอดเรื่องของความรักนะก็คือคุณต้องมีศีลข้อ3ครับอย่าทำแบบที่ผมยกตัวอย่างนะคนที่ผมมาปรึกษาผมเนี่ยอย่าไปทำแบบเขานะ <laughs> มันเป็นปัญหาเนาะ เอาให้มันเป็นทางที่ถูกที่ควรนะครับ ขอให้มันเป็นเลขที่แบบ เอาแสดงในเชิงบวกแล้วกันอันไหนจะเป็นเชิงลบก็เอาศีลข้อ3ตั้งไว้ นะกันไว้นะ ประมาณนั้น คงก็จะต้องโอเคดีเองแหละนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยครับมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็ ฝากเข้ามาได้ทางช่อง YouTube คุยเลขพยากรณ์ทางเพจคุยเลขพยากรณ์นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับเริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับรับสมัครจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าหนังสือมันมีอยู่ จริงๆแล้วมันมีอยู่7เล่มแต่คนสมัครล่วงหน้าไปแล้ว2แล้วก็เพิ่งสมัครไปอีกคนหนึ่งตอนนี้เหลือ4เล่ม หนังสือนะที่ว่าใช้เรียนนะครับคอร์สที่จะเปิดเรียนตอนนี้ก็เลยรับสมัครเหลือแค่4คนนะครับในคอร์สเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ต้นเดือนเลยนะครับใครสนใจสมัครมาเรียนเรื่องตัวเลขแบบเจาะลึกทุกแง่มุมทุกมุมมองตั้งแต่หน้ายันหลังทุกตำแหน่งนะครับ มาร่วมกันกับครูเอกเลขพยากรณ์จะสอนให้แบบรู้ลึกซึ้งนะครับรู้ลึกซึ้งเลยยังไงก็ทักเข้ามาได้ถ้าใครสนใจนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องทุกคุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ